คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้ถามมาในประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ถามมาว่า ถ้าสูตรใหม่มันดีจริงอ่าทำไมจึงมีคนคัดค้านครับ มันต้องมีข้อเสียนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะสามารถถามมาได้เลยนะ อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าถ้าสูตรใหม่ดีจริงทำไมจึงมีคนคัดค้านครับ มันต้องมีข้อเสียนั่นแหละครับ ถามว่ามีข้อเสียไหมก็ต้องยอมรับก่อนเลยว่า สูตรเดิมนะต้องเข้าใจก่อนว่าสูตรเดิมเน้นความสำคัญกับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเป็นหลัก และก่อนหน้านั้นนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นนะก่อนหน้า หกสิบ เดือนเนี่ยจะส่งมาฐานเท่าไหร่ฐานน้อยเท่าไหร่เขาไม่สนใจเขาส่งเขาสนใจแค่ฐาน หกสิบ เดือนสุดท้ายเป็นหลักนะครับเท่านั้นซึ่งถ้าใครนะครับอยู่มาตรา สามสิบสาม แล้วก็เริ่มไต่เต้าแรกๆเงินเดือน แปดพัน เงินเดือน เก้าพัน และเริ่มไต่เต้ามาจนฐานสูงสุดฐานเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย คุณจะได้ประโยชน์จาก สูตรประกันสังคมสูตรณปัจจุบันนะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะมันจะเต็มแม็กเลยนะฐานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมันจะได้ประโยชน์ อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะได้ประโยชน์เลยถามว่ามันก็ไม่ได้มีทุกคนหรอกที่อยู่ๆฐานน้อยๆแล้วมาฐานสูงในช่วงห้าเดือนสุดท้ายนะแต่มันก็ มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้นะครับทำแบบนั้นได้แต่ส่วนใหญ่มันจะค่อยๆสเต็ปทีละเหมือนเงินเดือนขึ้นอะทีละปีทีละปีมันก็ค่อยๆขึ้นมานะปีละปีละห้าร้อยปีละสี่ร้อยแล้วแต่นะครับช่วงแรกๆเงินเดือนมันน้อยอยู่นะแล้วก็ช่วงห้าห้านะครับช่วงห้าปีสุดท้ายฐานเงินเดือนจะอยู่สูงสุดก็ได้ประโยชน์นะครับเต็มแม็กนะในขณะที่ บางคนนะส่งมาตราสามสิบสามมานานนะครับแล้วก็มาส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายกลับกันเลยนะ นะครับเสียเปรียบแบบถึงถึงที่สุดนะครับฐานลดลงถึง หนึ่งจุด หนึ่ง เอ่อถึงสามเท่านะครับจากเดิมนะฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลดลงเหลือ สี่พันแปดร้อย ฐานตกมาสามเท่าเลยบำนาญก็ตกมาสามเท่าเช่นเดียวกันนะครับ นั่นเป็นจึงจึงเป็นเหตุผลที่เขามีการคำนวณด้วยบำนาญ สูตรใหม่สูตรแคร์เอามา จัดการตัวนี้นะครับจัดการตัวนี้เพราะว่าบำนาญสูตรแคร์นะครับสูตรใหม่เนี่ยจะใช้ฐานตลอดการทำงานเฉลี่ยเฉลี่ยตลอดการทำงานตลอดช่วงอายุทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเอามาคำนวณ นะเอามาคำนวณไม่ใช่ยึดหกสิบเดือนสุดท้ายเท่านั้น ถามว่าแล้ว ฐานใหม่เนี่ยนะมันมีข้อเสียไหมก็ต้อง เข้าใจก่อนว่าไอ้สูตรณปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยมันเป็นสูตรที่ มัน มันเป็นสูตรที่มันไม่ควรนำมาใช้ ตั้งแต่แรก เพราะด้วยสูตรณปัจจุบัน มันยึดแค่หกสิบเดือนให้ความสำคัญกับหกสิบเดือนสุดท้ายก่อนหน้านั้นไม่สนใจนะอันนี้ถ้าพูดถึงบำนาญนะก่อนหน้านั้นไม่สนใจยึดแค่หกสิบเดือนสุดท้ายเป็นหลักในการคำนวณก่อนหน้านั้นฐานเท่าไหร่เขาไม่สนใจนะครับมันก็เลยเกิดปัญหามีทั้งคนเกิดปัญหามีทั้งคนที่ได้ประโยชน์กับมันสูงสุดคือฐานหกสิบเดือน นะครับคราวนี้พอสูตรใหม่มาเนี่ย สูตรใหม่มามันก็จะ balance นะ balance กันเท่ากับว่าคนที่แรกๆฐานเงินเดือนน้อยนะครับฐานเงินเดือนน้อยๆ แล้วมาฐานเงินเดือนพุ่งปีในช่วงห้าปีสุดท้ายนะครับ พอเอามาเฉลี่ยปุ๊บเนี่ย มันทำให้บำนาญไม่ได้ เท่ากับสูตรณปัจจุบันอ่าอาจจะได้น้อยลงกว่าสูตรปัจจุบัน นะอันเนี้ยบางคนจึงมองเป็นข้อเสียไงเป็นข้อเสียว่าเฮ้ย มัน ทำให้คนที่ส่งมาตราสามสิบสามมาและช่วงแรกๆฐานเงินเดือนน้อยๆอาจจะทำให้ ฐานลดลงไปกว่าเดิมในอนาคตถ้าเกษียณในอนาคตนะ อันนี้เรา พูดถึงผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนะเพราะช่วงเปลี่ยนผ่านมันมีช่วงที่ มาเทียบกันว่าฐานไหนได้มากกว่าก็ยึดฐานนั้นนะครับแล้วก็มีเงินชดเชยอยู่แต่ไอ้สูตรแคร์สูตรใหม่มันไม่สามารถที่จะชดเชยไปตลอด ได้นะมันชดเชยได้แค่ห้าปีเพราะนั้นหลังจากห้าปีไปแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นประเด็นนะหลังจากปีเจ็ดสี่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็น นะครับที่หลายท่านก็กังวลนะบางคนส่งมาตราสามสิบสามก็กังวลว่าเฮ้ยที่คนคัดค้านมันเพราะประเด็นข้อเสียไอ้ตรงที่อาจจะทำให้ นะพอใช้ฐานเฉลี่ยของเราเนี่ยช่วงแรกๆฐานเราน้อย มันจะทำให้บำนาญนะครับพอเอามาคำนวณด้วยสูตรใหม่จะได้น้อยลงเทียบเท่ากับสูตรเดิมหรือเปล่านะครับเขากังวลในประเด็นนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ผมเองก็กังวลในช่วงแรกๆแต่พอเราทำความเข้าใจกับสูตรแคร์สูตรใหม่แล้วเนี่ย เราเห็นประโยชน์มันมากกว่า ข้อเสีย นะถ้าใครจะมองว่าเป็นข้อเสีย ก็ได้นะครับ นะแต่มองอย่างนี้ดีกว่า มองว่าสูตรเดิมเราเนี่ย มันเป็นสูตรที่มีข้อบกพร่องในตัวสูตรมันเองตั้งแต่แรกแล้ว นะเพราะว่าไอ้ที่ส่งมายึดแค่หกสิบเดือน หรือยึดแค่ห้าปีสุดท้ายเป็นหลักซึ่งในความเป็นจริง นะครับในอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรที่จะให้ความสำคัญกับแค่ห้าปีสุดท้ายเท่านั้นมันควรสัมผัสให้ความสำคัญตั้งแต่ ช่วงแรกของการส่งหรือที่ส่งมาเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันควรให้ความสำคัญ ทุกๆเดือน มาเป็นส่วนประกอบในการคิดคำนวณบำนาญ ควรจะมองในประเด็นนั้นนะครับด้วยแล้ว ด้วยสูตรมันบกพร่องมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับสูตรมันควรปรับปรุงแต่แรกแล้วไงมันก็เลยทำให้ เอ่อเป็นข้อผิดพลาดหนึ่ง นะพอเอามาสูตรใหม่เนี่ยนะหลายท่านมันก็เปรียบเทียบ ในสูตรเก่าแล้วก็กลัวว่าเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับมาตราสาม สามเก้า นะเรารอดอยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องการได้รับบำนาญน้อยๆนะครับเขาก็มาที่ประเด็นของกลัวว่าบำนาญที่คำนวณด้วยสูตรณปัจจุบันนะแล้วถ้าใช้สูตรใหม่มันจะได้น้อยลงกว่าสูตรปัจจุบันแต่เรายังไม่เกษียณตอนนี้ไงอีกสิบปียี่สิบปีเกษียณมันจะมีผลกับเราไหมอ่านี่คือประเด็นที่อ่าเขา คิดกันซึ่งคิดได้นะผมก็คิดนะต้องเข้าใจก่อนนะแอดมินเอง อายุยังไม่เกษียณบอกเลยและแอดมินยังไม่ส่งมาตราสามสิบเก้าแม้แต่เดือนเดียวแอดมินทำงานประจำส่งมาตราสามสิบสามมาตลอดแล้วก็อยู่ในฐาน ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแต่แอดมินโชคดีคือช่วงแรกๆเนี่ยฐานแอดมินคือ หนึ่งหมื่นสามพัน จริงแต่อยู่ได้แค่ ไม่ถึงปีอ่ะแล้วก็ย้ายไปก็ฐานเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเพราะนั้นแอดมินเอง มองว่าไม่ได้กระทบตัวแอดมิน มากนักเพราะว่าช่วงแรกๆฐานมันไม่ได้ น้อยอะไรขนาดนั้นแต่ในปีหน้าเองนอกจากมีการปรับสูตรสูตรคำนวณแคร์แล้วยังมีปรับฐานเงินสมทบด้วยฐานใหม่นะจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเพราะนั้นฐานใหม่มันก็จะอาจจะมีผลกระทบเพราะหลายท่านกังวลนะฐานใหม่จะมีผลกระทบ ในประเด็นของฐานเงินสมทบซึ่งตัว สูตรแคร์เองมี สิ่งที่เรียกว่า pension point นะครับ pension point เดี๋ยวให้ดู นี่ pension point คือการปรับเงินเดือนเป็นค่าปัจจุบันนะหรือแต้มบำนาญ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ ค่าเงินเดือนในอดีตนะหรือฐานเงินสมทบในอดีตนะครับ ถูกปรับให้เป็นปัจจุบัน มันทำให้ไม่ทิ้งห่างกันมากเพราะนั้นคาดการ ในอนาคต แม้จะเราเราจะไปรับบำนาญกับอีกสิบปียี่สิบปีมันก็จะได้รับบำนาญนะ ไม่ได้แตกต่างกับการคำนวณตัว บำนาญชราภาพสูตรปัจจุบัน มาก ขนาดนั้นนะครับ ให้มอง ในประเด็นนี้นะเพราะมันมี pension point ในการมา คำนวณค่าเงินให้เป็นปัจจุบันนะค่าเงินเก่า อื่นๆเนี่ยให้ปรับมันเป็นค่าปัจจุบันที่ควรจะเป็นในแต่ละคน นะครับ ก็อันนั้นแหละมันจะช่วยทำให้ แม้คำนวณบำนาญแล้ว มันจะ ไม่ได้น้อย นะครับมันจะไม่ได้น้อยกว่าสูตรปัจจุบันถึงขนาดน่าเกลียดอะไรแบบเนี้ยถามว่าได้น้อยได้ไหมมันก็มีกระทบ บ้างตามฐานจริงๆของแต่ละคน ก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นประเด็นนี้นะ ผมไม่ได้อวยว่าสูตรใหม่มันเลิศเลอ perfect อันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่า ถ้าเทียบกับสูตรเก่าอันนี้ใช้คำว่าเทียบกับสูตรเก่านะครับ เราไม่ส่งมาตราสามสิบเก้าเลยส่งมาตราสามสิบสามมาตลอดและช่วงแรกๆเงินเดือนเราน้อยจริงๆเนี่ย นะครับมัน คำนวณจริงๆอ่ะ ปลายทางถ้าเทียบกันก็อาจจะได้บำนาญที่น้อยกว่าสูตร ปัจจุบัน ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะน้อยมากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฐาน นะครับเฉลี่ย เงินสมทบนะครับ กับการบางคนนะฐานมันไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฐาน หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสามพัน ก็อาจจะคำนวณด้วยสูตรปัจจุบันนะครับได้มากนะกว่าเออคำนวณด้วยสูตร แคร์เนี่ยได้มากกว่าสูตรปัจจุบันนะอย่าง อย่างตัวอย่างที่ผมมักจะทำตอนนี้ผมช่วงประมาณบ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีออกตัวอย่างมาวิธีการคำนวณว่าส่งเท่าไรฐานเท่าไรนะครับคำนวณแล้วบำนาญในสูตรปัจจุบันเทียบกับอดีตมันเท่าไหร่นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะลองไปดูได้นะครับดูได้ เพราะนั้นเราตอบคำถามกัน นะทั้งหมดทั้งมวลที่พิมพ์มาก็ต้องยอมรับเลยว่า มันก็มีข้อเสียในถ้าเทียบกับสูตรปัจจุบันนะมันก็มีข้อเสียแต่ไอ้ข้อเสียที่ว่าเนี่ย มันเพราะสูตรปัจจุบันเราเนี่ย มันมีจุดบกพร่องนะครับ อยู่ตั้งแต่สูตรมันอยู่แล้ว นะสูตรบกพร่องมันอยู่ตั้งแต่สูตรมัน อยู่แล้วล่ะ เพราะสูตรเดิมอ่ะต้องยอมรับว่าสูตรเดิมมันไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์มันจะไม่เกิดความแตกต่างชนิดที่หน้ามือเป็นหลังมือนะ คนหนึ่งส่งมาจำนวนปีเท่ากันแค่ว่าไปส่งมาตราสามสิบเก้า ในช่วงห้าปีเท่านั้นแหละ นะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ มันกลับกันกับตาลปัตรชนิดที่ เลวร้าย มากนะครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ เราต้องมีบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่ มาแก้ไข นะครับจุด บกพร่องของสูตรเดิมตรงนั้น นะครับ เพราะผมเห็น จุดบกพร่องเนี้ยมา ตั้ง สามสี่ ปีแล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำเกี่ยวกับประกันสังคมแล้วก็เราก็พยายามพูดคุยนะครับแชร์ประสบการณ์จากหลายๆท่านที่คอมเมนต์มาเนี่ยเอามาพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาจริงๆนะหลายท่านมันไม่เพียงพอในการจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินหลักพันต้นๆจากเงินบำนาญไอ้บำนาญมันควรที่จะ สมชื่อมันอะ คือ เงินที่ให้คุณใช้หลังการเกษียณ เป็นบำนาญที่ให้คุณใช้หลังการเกษียณได้ เพราะในฐานะที่ประกันสังคมเองมันเป็นภาคบังคับเนาะมันไม่ได้ภาคสมัครใจใครทำงานภาคเอกชนทุกคนทุกที่ก็จะต้องถูกบังคับให้ส่งประกันสังคมเพราะมันเป็นกฎหมายที่นายจ้างนะที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปต้องส่งประกันสังคม เพราะนั้นเมื่อมันเป็นภาคบังคับ นะครับไอสิทธิประโยชน์อะไรที่มัน ทำให้เกิดข้อเสียเปรียบของ ผู้ประกันตนก็ควรต้องปรับใหม่นะสักที เพราะนั้น ไม่ต้องห่วงในประเด็นของ การจะได้รับบำนาญน้อยในอนาคตผมเชื่อว่าไอ้ pension point มันช่วยได้นะปรับค่าเฉลี่ยให้มันเป็นฐานปัจจุบันเพราะผมลองคำนวณและมันมัน มันไม่ได้ ลดลงถึงขนาดแบบ น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับแต่มันมีมันมีส่วนไหมมันก็มีส่วนใน คนที่ฐานช่วงแรกๆมันน้อยจริงๆมันก็เป็นไปได้นะ แต่ถ้าเกิดอย่างผมอะมันไม่กระทบหรอกเพราะว่าผมดูแลฐานแรกๆของผมเนี่ย มันน้อยแค่ช่วงปีแรกนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะอัพ ขึ้นมา เป็นฐานสูงสุดของ หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่แล้วเพราะนั้นมันก็เลยไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ ก็ตอบ คำถามนะค่อนข้างตอบ ยาวนิดนึงนะเพราะเราต้องอธิบายทีละสเต็ปไงถึงความเป็นมาต่างๆถึงจะตอบได้ว่าไอ้นี่จริงๆแต่ก็ยอมรับว่าไอ้สูตรใหม่เองเนี่ยถ้าเทียบกับสูตรเก่านะไอ้เทียบกับสูตรปัจจุบันเนี่ย มันก็มี ข้อเสียในประเด็นของ ฐานถ้าส่งมาช่วงแรกแหละนะครับ